ยินดีต้อนรับสู่ Financial Market Insights for Traders ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์แนวโน้มตลาดกลยุทธ์การลงทุนและโอกาสสำคัญต่างๆ ที่จะหล่อหลอมโลกการเงินฉันชื่อโซเฟียวันนี้เราจะมาเจาะลึกในหัวข้อที่เทรดเดอร์และนักลงทุนทุกคนจำเป็นต้องรู้นั่นก็คือดัชนีตลาดหุ้นที่ทำกำไรได้มากที่สุดในการซื้อขายโดยพิจารณาจากผลตอบแทนในอดีต ดัชนีหุ้นถือเป็นสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันแพร่หลายที่สุดในโลกดัชนีเหล่านี้ให้การกระจายความเสี่ยงสภาพคล่องและผลตอบแทนในอดีตที่แข็งแกร่งทำให้ดัชนีเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการเพิ่มผลกำไรให้สูงสุดแต่ดัชนีบางตัวก็ไม่ได้ถูกสร้างมาเท่าเทียมกันบางตัวมีผลงานดีกว่าตัวอื่นๆ อย่างสม่ำเสมอจึงถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับเทรดเดอร์และนักลงทุนระยะยาว วันนี้เราจะมาเจาะลึกดัชนีตลาดหุ้นที่ผ่านการทดสอบของเวลาเราจะมาสำรวจผลงานในอดีตแนวโน้มที่ส่งผลต่อดัชนีในปี 2025 และสิ่งที่ทำให้ดัชนีเหล่านี้ยอดเยี่ยมสำหรับการซื้อขายและการลงทุนในสภาพแวดล้อมของตลาดปัจจุบันมาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะพูดถึงดัชนีที่ทำกำไรได้มากที่สุดเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมการซื้อขายดัชนีจึงเป็นกลยุทธ์ที่ได้รับความนิยม อย่างแรกการกระจายความเสี่ยงการซื้อขายดัชนีช่วยให้คุณได้รับความเสี่ยงจากบริษัทต่างๆ หลายแห่งพร้อมกันแทนที่จะลงทุนในหุ้นตัวเดียว ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับความผันผวนของหุ้นแต่ละตัวได้หากหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมีผลงานต่ำกว่าที่คาดหวังหุ้นตัวอื่น ๆ ในดัชนีสามารถชดเชยการขาดทุนได้ จากนั้นเราก็จะมีสภาพคล่องดัชนีหุ้นหลักมีปริมาณการซื้อขายมหาศาลทำให้สเปรดแคบและ slippage ต่ำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ซื้อขายที่จำเป็นต้องดำเนินการสั่งซื้ออย่างรวดเร็ว ข้อได้เปรียบสำคัญอีกประการหนึ่งคือความผันผวนในขณะที่ผู้ซื้อขายบางคนกลัวความผันผวนผู้ที่รู้วิธีใช้ประโยชน์ จากความผันผวนของตลาดก็จะเติบโตได้ดีดัชนีหุ้นจำนวนมากโดยเฉพาะดัชนีในกลุ่มเทคโนโลยีมักประสบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาอย่างมากทำให้ผู้ซื้อขายมีโอกาสทำกำไรมากมาย และอย่าลืมโอกาสในการใช้ leverage broker หลายแห่งเสนอการซื้อขายโดยใช้ leverage ในดัชนี ซึ่งหมายความว่าผู้ซื้อขายสามารถเพิ่มผลกำไรที่อาจเกิดขึ้นได้แม้ว่าแน่นอนว่าสิ่งนี้จะเพิ่มความเสี่ยงด้วยเช่นกัน สุดท้ายดัชนีทำหน้าที่เป็นเครื่องวัดความรู้สึกของตลาด โดยให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจความแข็งแกร่งของรายได้ขององค์กรและทิศทางโดยรวมของตลาดการเงิน ซึ่งทำให้ดัชนีเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ซื้อขายที่ต้องการใช้ประโยชน์จากแนวโน้มเศรษฐกิจภาพ เมื่อคำนึงถึงสิ่งทั้งหมดนี้แล้วเรามาสำรวจดัชนีตลาดหุ้นที่ทำกำไรได้มากที่สุดในการซื้อขายมาโดยตลอด และเหตุใดดัชนีเหล่านี้จึงยังคงดึงดูดผู้ซื้อขายจากทั่วโลก SP 500 มาตรฐานทองคำของการลงทุนดัชนี อันดับแรกเรามี SP 500 ซึ่งมักถือเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งประกอบด้วยบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุด 500 แห่งในสหรัฐ ซึ่งครอบคลุมอุตสาหกรรมที่หลากหลาย ในอดีต SP 500 ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีประมาณ 10%ในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในทศวรรษก่อนหน้าปี 2025 ดัชนี SP 500 ก็ยังทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นโดยให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 12-14%ต่อปี ซึ่งส่วนใหญ่มาจากกำไรของบริษัทและการเติบโตของภาคเทคโนโลยี แม้ในช่วงที่ตลาดตกต่ำดัชนี SP 500 ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างน่าทึ่งยกตัวอย่างเช่นการล่มสลายของโควิดในปี 2020 ซึ่งดัชนีร่วงลงอย่างรวดเร็วแต่ก็ฟื้นตัวขึ้นสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ภายในเวลาไม่กี่เดือนล่าสุดแม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อและการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐแต่ดัชนีก็ทะลุ 5,000 จุดในช่วงต้นปี 2025 โดยได้รับแรงหนุนจากผลงานของบริษัทที่แข็งแกร่งและความคาดหวังในแง่ดีเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์และระบบอัตโนมัติ แล้วทำไมต้องซื้อขายดัชนี SP 500 ดัชนีมีสภาพคล่องสูงหมายความว่าสเปรดแคบและการดำเนินการที่รวดเร็ว ดัชนีมีการกระจายความเสี่ยงที่หลากหลายซึ่งช่วยลดความเสี่ยง ดัชนีมีผลงานที่แข็งแกร่งในอดีตพร้อมผลกำไรที่มั่นคงในระยะยาว มีความผันผวนน้อยกว่าดัชนีที่เน้นด้านเทคโนโลยี จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกลยุทธ์การซื้อขายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว NASDAQ 100 ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่เติบโตอย่างรวดเร็ว หากคุณกำลังมองหาดัชนีที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างรวดเร็ว NASDAQ 100 ควรอยู่ในสายตาของคุณดัชนีนี้ถูกครอบงำโดยบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึง Apple Microsoft Amazon Tesla และ Nvidia ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา NASDAQ 100 ถือเป็นหนึ่งในดัชนีที่มีผลงานดีที่สุดในโลก โดยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี 15-20%บางปีเช่นปี 2020 มีกำไรมากกว่า 40%เนื่องมาจากการนำบริการดิจิทัล Cloud Computing และปัญญาประดิษฐ์มาใช้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงต้นปี 2025 ดัชนีทะลุ 18,000 จุดสร้างสถิติสูงสุดตลอดกาลใหม่เนื่องจากนักลงทุนเดิมพันกับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของปัญญาประดิษฐ์นวัตกรรมเซมิคอนดักเตอร์และยานยนต์ไฟฟ้า อะไรทำให้ NASDAQ 100 เป็นดัชนีที่ยอดเยี่ยมในการซื้อขาย ดัชนีนี้มีความเสี่ยงสูงต่ออุตสาหกรรมชั้นนำเช่น AI และเทคโนโลยี ดัชนีนี้มีแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งทำให้น่าสนใจสำหรับตำแหน่งซื้อ ดัชนีมีความผันผวนสูงทำให้มีโอกาสในการซื้อขายมากขึ้น ดัชนีนี้ตอบสนองต่ออารมณ์ของตลาดได้ดี จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ค้าตามโมเมนตัม ดัชนีดาวโจนส์ ดัชนีที่มีหุ้นเด่น ดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average DJIA เป็นตัวเลือกที่มั่นคงสำหรับผู้ค้าที่ต้องการความมั่นคง ดัชนีนี้ประกอบด้วยบริษัทที่มีหุ้นเด่น 30 แห่งซึ่งเป็นแกนหลักของเศรษฐกิจสหรัฐ ในอดีตดัชนีดาวโจนส์ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ 8-10%โดยมีความผันผวนต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ SP 500 และ NASDAQ 100 แม้ว่าดัชนีนี้อาจไม่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือน NASDAQ แต่ก็ได้รับความนิยมจากนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวพร้อมเงินปันผล ในปี 2025 ดัชนีดาวโจนส์ยังคงมีแนวโน้มขาขึ้น โดยได้รับประโยชน์จากผลงานที่แข็งแกร่งในกลุ่มการเงินสินค้าอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรมหากคุณกำลังมองหาความผันผวนน้อยลงและการเติบโตที่มั่นคงดัชนีดาวโจนส์เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม จะซื้อขายดัชนีตลาดหุ้นที่ไหนดี สำหรับผู้ซื้อขายที่ต้องการเพิ่มโอกาสให้สูงสุดสัญญาซื้อขายส่วนต่าง CFD ของดัชนีเป็นวิธีการที่ยืดหยุ่นในการทำกำไรจากทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง หนึ่งในแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับการซื้อขายสัญญาซื้อขายส่วนต่างของดัชนีคือ CrystalBallMarket.com ซึ่งให้การเข้าถึงดัชนีต่างๆ สเปรดที่มีการแข่งขัน และตัวเลือก Leverage ไม่ว่าคุณต้องการซื้อในตลาดขาขึ้นหรือขายในตลาดขาลงสัญญาซื้อขายส่วนต่าง CFD จะให้วิธีการแก่ผู้ซื้อขายในการใช้ประโยชน์จากสภาพตลาดทุกประเภท ความคิดเห็นสุดท้าย ดัชนีหุ้นยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดสำหรับการซื้อขายสำหรับผู้ที่มองหาการกระจายความเสี่ยงสภาพคล่องและผลตอบแทนที่แข็งแกร่งแม้ว่า SP 500 และ NASDAQ 100 จะเป็นดัชนีที่ทำกำไรได้มากที่สุดมาโดยตลอดแต่เทรดเดอร์ก็ควรพิจารณาดัชนีอย่าง DAX 40 นิกเคอิ 225 และแฮงเซ็งด้วยเช่นกันเนื่องจากดัชนีเหล่านี้มีความผันผวนสูงและเป็นโอกาสในการซื้อขายในระยะสั้น กุญแจสำคัญในการซื้อขายดัชนีให้ประสบความสำเร็จคือการคอยติดตามข้อมูลติดตามแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาคและใช้แพลตฟอร์มที่มีเครื่องมือและเลเวอเรจที่เหมาะสมโดยการใช้ CrystalBallMarket.com Trader สามารถใช้ประโยชน์จากดัชนีทั่วโลกและปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด เท่านี้ก่อนสำหรับตอนของวันนี้หากคุณพบว่าการอภิปรายนี้มีประโยชน์อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเขียนรีวิวและแบ่งปันพอดแคสต์นี้กับเทรดเดอร์และนักลงทุนคนอื่นๆ จนกว่าจะพบกันใหม่ติดตามข้อมูลก้าวล้ำนำหน้าและซื้อขายอย่างชาญฉลาด